ก่อนจะไปดูฝากกดติดตามด้วยนะ
แต่ถ้าใครอยากดูแบบไม่ต้องรอก็สมัครสมาชิกไว้ และจะมีตอนรับสำหรับสมาชิกทุกวันอาทิตย์ด้วย
พร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวหรือยัง
เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
เฮ้ยคอยยังชั่วหน่อยไม่มีใครตามมา
ครูโย่งทำอะไรครับเนี่ย
เอาทำได้ก็ช่วยชีวิตพวกเธอไง
ผมนึกว่าครูโย่งจะสู้ซะอีก
โอ้โหถามจะให้ครูสู้กับพวกนั้นนะเธอเห็นว่าครูเป็นซูเปอร์แมนหรือไงฝ่ายนั้นมีตั้ง7คนแถมแต่ละคนนี่ระดับโหดๆทั้งนั้น7รุม1ถ้าได้ปะทะกันนะไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต
กลัวทำไมครูโย่งผมว่าครูโย่งเก่งกว่าพวกนั้นอีกนะ
เอาอะไรมาพูดอย่านะเว้ยอย่าพูดแบบนี้ให้คนอื่นได้ยินเด็ดขาดคนเก่งมักจะมีชีวิตที่ไม่สงบเพราะงั้นครูขอเป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปดีกว่า
ครูโย่งครับแล้วจะทำยังไงดีล่ะทีนี้ดูเหมือนว่าเป้าหมายของไวเปอร์จะเล็งมาที่ครูโย่งแล้วนะ
เล็งมาก็หนีได้ครูไม่ชอบการปะทะไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรง
พูดดีไปเหอะเดี๋ยวมันก็ตามมาครูโย่งเพราะว่ามันเล็งเป้าไว้แล้ว
แล้วยังไงเล็งมาก็หนีต่อ
โหครูโย่งอ่อนกว่าที่คิด
จะให้ไปสู้กับทั้ง7คนนั้นมันก็พอสู้ได้อยู่นะแต่ปัญหาก็คือมีเด็ก2คนอยู่ในสภาพแวดล้อมด้วยนี่ดิถ้าจะให้สู้ด้วยปกป้องไปด้วยจะทำยังไง เฮ้ยแว่นครูขอโทษมือมันหลืนแต่ก็ดีแหละลงไปซักครูเมื่อยแล้ว
แล้วทีนี้จะเอาไงต่อดีครับครูโย่งล่าสุดไวเปอร์ก็ได้ทั้งพ่อมดนรกพ่อมดสวรรค์ไปเข้าร่วมทีมอีกโอ้โหยังโหดเลยทีนี้
เพราะว่าคงไม่มีใครในหมู่บ้านเราสู้ได้แล้วละมั้ง
อันที่จริงครูว่าก็มีอยู่นะคนที่สู้ได้นะ
คนที่สู้ได้นอกจากครูโย่งมีใครอีกเหรอ
อย่าบอกนะว่าเป็นผม
ไม่ใช่เธอแน่ๆแว่นแต่ก็อาจจะใช่ก็ได้นะถ้าเกิดว่าเธอฉลาดกว่านี้
งั้นผมจะฉลาดกว่านี้
ฝันไปเถอะ
ครูโย่งหรือว่าลุงโกรนลุงขาวลุงกล้ามพ่อผมเพราะว่าแต่ละคนนี้ก็เป็นแก๊งของครูโย่ง
จะพูดยังไงดีล่ะไอ้พวกนี้มันก็เก่งนะแต่ข้อเสียหลักๆเลยก็คือพวกนี้ขี้เกียจสู้ก็เหมือนกับครูเนี่ยแหละขี้เกียจสู้
อ้าวถ้างั้นใครล่ะครับ
โถทรัมป์ก็แม่ลูกนรกไงน้องหงกับจ๋า
น้าจ๋ากับน้องหง
ใช่แล้วสองคนนี้ระดับ top class เลยนะครูว่าแค่มีสองแม่ลูกนี้ก็ทำลายล้างจักรวาลได้แล้วแหละจ๋าบังคับคนให้หลับแล้วสั่งให้ละเมอทำอะไรก็ได้ส่วนน้องหงเป็น skill แรงโน้มถ่วงถ้าเกิดว่าเราเรียกสองแม่ลูกนี้มาได้นะศึกครั้งนี้หมูหมู อะไรหมูหมูเหรอเมื่อกี้ได้ยินไม่ชัด
ครูโย่งตามมาแล้วเห็นไหม
ฮะทำไมตามมาเร็วจัง
ไม่เห็นจะยากเลยฉันก็แค่ใช้เวทมนต์ตาทิพย์ดูแค่นั้นเองและหลังจากนั้นข้าก็ใช้เวทมนต์หูทิพย์แอบฟังว่าคุยอะไรกันนี่คิดจะไปเรียกจ๋ากับน้องหงมาช่วยงั้นเหรอ
วายครูโย่งความแตกแล้ว
ไม่ให้ไปง่ายๆหรอก
ทำได้ดีมากพ่อมดเสื้อลายพ่อมดเสื้อขาว
แล้วหลังจากนั้นฉันก็ใช้เวทมนต์ตรวจจับหาสิ่งมีชีวิตก็เลยรู้ว่าอยู่ตรงนี้แหละแล้วผมก็พาวาร์ปทุกคนมาครับครูโย่ง
ขอบใจมากเป็ดที่หางานให้ครู
ไม่เป็นไรครับผมทำเพื่อนายท่านไวเปอร์
โอ้โหโดนสะกดจิตแบบเต็มรูปแบบ
แล้วผมก็วางกับดักระเบิดล้มแถวนี้ไว้หมดแล้วครับ
อะไรเนี่ยเฉวงทำไมใจร้ายจัง
เพื่อนายท่าน
เฉวงไอ้โหด
แล้วข้าก็ได้กางบาเรียปิดล้อมแถวนี้ไว้หมดแล้วพวกแกไปไหนไม่ได้หรอก ครูโย่งเอาไงดีทำอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
ดูเหมือนสถานการณ์มันจะเลวร้ายกว่าที่คิดนะโอ้โหนี่ครูลืมไปเลยมันไม่ใช่แค่เรื่องของพลังการต่อสู้แต่ว่าลักษณะความสามารถพิเศษของแต่ละคนด้วยดิเหมือนกับว่าเราต้องเผชิญกับปัญหา6แบบในเวลาเดียวกันไอ้แก้ทีละปัญหามันก็ได้อยู่แต่ต้องแก้ทีเดียว6ปัญหามันจะแก้ยังไง เฮ้ยโย่งผมมีข้อเสนอ ข้อเสนอเหรอไหนเล่ามาสิเอาล่ะจะถามแค่ครั้งเดียวนะข้อเสนอมีอยู่2ทางเลือกข้อเสนอก็คือจะมาเป็นลูกน้องดีๆหรือว่าจะมาเป็นด้วยน้ำตา โอ้โหให้ถามอย่างนี้เลยเหรอ
ครูโย่งเลือกเป็นด้วยน้ำตาเลยครับ
ฮ่าฮ่าดูจะตัดสินใจยากสินะว่าไงจะมาเป็นลูกน้องดีๆหรือจะมาเป็นด้วยน้ำตาไหนว่าจะพูดแค่ครั้งเดียวลืม ถ้าเกิดว่าเราไปเป็นลูกน้องของไวเปอร์อีกคนหนึ่งจบสิ้นแน่หมู่บ้านนี้หมู่บ้านนี้จะไม่มีคนรออีกต่อไปเพราะว่าเราไม่ใช่คนเดิมแล้ว
อะไรนะครูโย่งได้ยินไม่ชัด
จะให้ไปเป็นลูกน้องหรอไม่เอาหรอกแต่จะทำยังไงล่ะถึงจะเรียกจ๋ากับน้องหงมาได้ เฮ้ยเด็กชายเป็ด
ครับผมครูโย่ง
วาร์ปแม่เธอกับน้องหงมาที่นี่หน่อยดิ
ครับผมสวัสดี
เฮ้ยจะบ้าเหรอ
อ้าวทำไมอะครับ
จะเรียกมาทำไมเธอเป็นลูกน้องฉันนะ
อ้าวแต่นั่นครูผมนะ
โอ้ถึงจะทำให้เป็นลูกน้องแต่ก็มีลูกน้องดื้อๆอยู่เหมือนกันเรียกมาเลยเป็ดเดี๋ยวครูให้เกรด4
สวัสดีปี
อย่า
อะไรอะนายท่านนี่ได้เกรด4เลยนะ
โอ้ยปวดกระบาลเธอต้องเชื่อฉันเพราะเธอเป็นลูกน้องของฉัน
ครับได้เลยครับโหเกือบสำเร็จนะครูโย่ง
แต่ก็แค่เกือบไม่ได้ผล เอาละถ้างั้นก็มีอยู่ทางเดียวเฮ้ยไม่อยากจะทำเลยจะเป็นลูกน้องดีๆหรือจะเป็นด้วยน้ำตาถามอีกแล้ว ดูมันจะอยากได้เราไปเป็นลูกน้องมากเลยนะเอาละวะคงมีแต่ต้องทำแบบนี้เท่านั้นทรัมป์แว่น
ครับผมครูโย่ง
ครับผมครูโย่ง
เดี๋ยวครูจะเคลียร์บาเรียที่ปิดล้อมอยู่แล้วก็กับดักลมทั้งหมดออก
ครูโย่งทำได้เหรอ
ทำได้เพราะครูให้สัญญานะพวกเธอรีบออกไปจากที่นี่เลยเพราะว่าต่อไปนี้มันจะอันตรายมาก
จะอันตรายมากครูโย่งจะยอมโดนซ้อมเหรอ
จองวัดหรือยังครับ
ยังไม่ได้จองฝากจองด้วยอาหารรับแขกที่มาร่วมงานศพขอเป็นข้าวต้มวิญญาณหมูนะเพราะว่ามันประหยัดดีจะบ้าเหรอใครจะยอมตุยง่ายๆกันเพื่อที่จะสู้กับทั้ง7คนนี้ครูจำเป็นที่จะต้องปลดล็อกเกียร์4
ปลดล็อกเกียร์สี่
ใช่เกียร์4ของครูก็คือขยายร่างเป็นไททันแบบเต็มรูปแบบแต่ข้อเสียของเกียร์4ก็คือครูจะควบคุมตัวเองไม่ได้จนกว่า
จนกว่า
จะง่วงนอน จะเป็นลูกน้องดีๆหรือจะเป็นด้วยน้ำตาโอ้ยถามอีกแล้วจะเป็นด้วยน้ำตาเว้ย
ครูโย่ง
อ๋อเลือกที่จะเป็นด้วยน้ำตาสินะได้เอาละลูกน้องทุกคนเตรียมตัวเอาให้เต็มที่แต่อย่าให้ตายนะเพราะว่าจะเอามาเป็นลูกน้อง
เฮ้ยแว่นเตรียมหาจังหวะพอครูโย่งใช้เกียร์สี่ปุ๊บพวกเรารีบเพ่นเลยข้าจะรีบไปตามแม่จ๋ากับน้องหงส่วนเองรีบไปหาเปิ้ลนะ
รู้แล้วเพราะว่าเปิ้ลไปสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับ skill ของแม่หมอดูใช่ไหม
ใช่เอามาหาจุดอ่อนของ skill ไวเปอร์
ทุกคนพร้อมหรือยัง
เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
โอ้โหจะรอดไหมเนี่ยเราลุย
ครูโย่ง
ฮยะ ฮึบ โย เฮือ เจ๊กเจี๊ยกอุกากะ
ครูโย่งทำอะไรเนี่ย
มันเป็นท่าแปลงร่างของครูเอ้าอะไรเนี่ยลืมเลยว่าถึงท่าไหนแล้ว ฮึบ เกียร์สี่โอ้โหกว่าจะเสร็จซัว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 ทรัมแว่นครูทำลายกับดักกับบาเรียแล้วไปได้เลย
ครูโย่งระวังตัวด้วยนะครับ
โอ้โห เอาล่ะทีนี้สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาได้เลยวันนี้แหละตุยเป็นตุย เฮ้ยไททันยิ้มที่นี่ที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยอย่างที่ครูโย่งบอกจริงๆด้วยเป็นไททันเราควบคุมตัวเองไม่ได้
เรื่องตรงนี้ปล่อยครูโย่งจัดการพวกเราไปทำภารกิจกัน
ให้ทุกคนอย่าไปกลัวมันโจมตีซัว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 
บาสเตอร์เลเวล50
เจ็บเหมือนโดนคนขว้างไม้ขีดไฟใส่เอานี้ไปกิน
เฮ้ยระวัง บาเรีย ไอซ์บัสเตอร์เฮ้ยเป็ดเอาไงดีโอ้โหตัวใหญ่ขนาดนี้เราต้องไปเล่นงานจุดที่น่าจะเป็นจุดอ่อนมากที่สุดสวัสดีปีใหม่เฮ้ยเสียวสูงจัง
ยุงเกาะต้องตบ
เอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยเป็ดระวังบาสเตอร์ออมเลเซอร์แสง
เจ็บเล็กๆนี่แน่
พ่อมดเสื้อขาว
โอ้โหเฮ้ยนี่มันใครฝ่ายดีฝ่ายร้ายกันแน่เนี่ย
เอ้ย กล่อง
ซัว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 
โอ้โหจะใช้เวทมนต์สะกดจิตภาพหลอนก็ไม่ได้เหมือนกับว่าพอมันขยายร่างแล้วสมองมันอยู่ลึกลงไปจับไม่ถึงแถมยังหนังหนามากด้วยบัสเตอร์ของพ่อมดกล่องก็เอาไม่อยู่
ร้ายเกะกะ
โอ้โหเริ่มทำลายบ้านช่องแล้วตกลงนี่ครูโย่งเป็นตัวร้ายหรอกเหรอ
หิวกาแฟ
โหแม่ค้ามียักษ์ด้วย
โย่งทำอะไรน่ะถามบอกให้เรามาช่วยโย่งแต่ดูจากลักษณะแล้วควรจะช่วยใครกันแน่ แต่ฉันว่านะก่อนอื่นเลยหยุดโย่งก่อนดีกว่า